มาแฟนๆครับมาดูคู่เอกซูเปอร์ไฟท์ครับศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านชายล่าพอหลักบุญครับกางเกงสีดำครับ นักชกจากจังหวัดเลยครับซ้ายเมืองเลยครับ อันนี้เจอกับโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปจากอุดรธานีครับ อันนี้เป็นการต่อย ในส่วนของการป้องกันแชมป์ครับ ของเวทีราชดำเนินรุ่นเฟเธอร์เวทครับ ดูว่าเกมจะจบแบบไหนอย่างไรเลยครับ โอ้ยสับ เรียนได้ทราบว่าคู่นี้นี่เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งครับผลัดแพ้ชนะกันมาคนละครั้งครับแฟนๆครับ ดูว่าเกมนี่เดือดแบบไหนอย่างไรครับเป็น คู่ซูเปอร์ไฟท์ครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ อธิบายคำว่าซูเปอร์ไฟท์นิดหนึ่งครับ ถ้าเป็นไฟท์ที่จัดว่าแบบซูเปอร์ไฟท์เนี่ยจะมีรางวัลพิเศษนะครับ ก็คือถ้าผู้ชนะเนี่ยได้เงินรางวัล ห้าแสน บาทไม่รวมค่าตัวครับแต่ถ้าเกิดว่าชนะน็อกเนี่ยได้เพิ่มอีก ห้าแสน ครับแล้วถ้าเกิดว่าต่อยกันแบบดุเดือดรับไปอีกครับคนละ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าชนะน็อกได้เนี่ยเงินล้านอยู่ในกระเป๋าอุ่นๆแล้วครับ ถ้าเกิดว่าต่อยกันแบบไม่น็อกจะเดือดเดือดต่อยแบบสนุกสนุกนะฮะก็ได้เงินรางวัลพิเศษไปอีกคนละ สองแสนห้าหมื่น บาทตามที่แจ้งไปครับ ผู้ ต่อยชิงแชมป์ป้องกันแชมป์เนี่ยจะต่อยกันทั้งหมดห้ายกครับยกละสามนาทีพักสองนาทีประกาศคะแนนทุกยกนะครับ โอ้ ชายล่าวันนี้นี่ เรียกว่าฟิตมาเต็มถังครับขณะที่โยธินเองก็เนื้อตัวร่างกายดีครับ ไปดู ฟอร์มการชกครับกรรมการต้องเตือนครับ ชายล่าสามฟอร์มหลังก็มีเสมอวิวเพชรโกศลครับ แล้วก็ แพ้น็อกยกสองให้กับคัมแบ็กทีเคยุทธนาครับ ก่อนที่ไฟล่าสุดในชายล่าจะมาชนะคะแนนครับวิวเพชรโกศลครับ ขณะที่โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปครับ มี ชนะคะแนน แพ้คะแนนครับชายล่า พอหลักบุญรายนี่แหละครับแล้วก็ ชนะคะแนนรณชัยต่อรามอินทราครับก่อนที่ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับวิวเพชรโกศลครับ อายุนี่ชายล่า ยี่สิบห้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรครับขณะที่โยธิน สามสิบสอง ปีแล้วครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับแฟนๆครับ ดูครับยกแรกก็ กรรมการเตือนไปแล้วรอบหนึ่งครับให้ขยันออกอาวุธครับ อันนี้ทีมงาน ที เค มากันแน่นมุมครับ ซึ่งที่ มุมของโยธินก็แน่นเช่นเดียวกันครับ เพิ่งจะมีประเด็นครับสำหรับพี่เลี้ยงของโยของค่าย เอฟ เอ กรุ๊ปเมื่อคืนที่สองพันขง ชกชนะแล้วก็มีจังหวะที่อาจจะไปแบบ ติดพัน ปะทะ นักมวยบนเวทีว่าอย่างนั้นครับก็มีแฟนๆครับ อยากจะให้สัมภาษณ์ทีมงานเดี๋ยวหมดยกแรกก่อนครับเดี๋ยวรอดูคะแนนยกแรกครับแฟนๆครับ คะแนนยกแรกครับเป็นชายล่าชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับ ลุยต่อยกที่สองครับ คู่เอกซุปเปอร์ไฟท์ของค่ำคืนนี้ครับ ต้องบอกว่าเสียงเชียร์นี่ โยธินในสนามนี่ดังมากๆครับ น่าจะขนกองเชียร์กันมาเยอะพอสมควรครับ ไปชมเกมครับรูปเกมโยธินยกสองเนี่ยไม่น่าจะ ตั้งรับเยอะแล้วครับเพราะว่ายกแรกเนี่ยไป แพ้ก่อนสองต่อหนึ่งเสียงครับถ้าเกิดยกสองแพ้อีกมันจะเป็นงานยากครับฉะนั้นยกสองต้องเร่งให้ติดตัวมากกว่านี้ครับ โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปจากอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ เจอกับสายเมืองเลยครับชายล่าพอหลักบุญครับ จังหวัดใกล้เคียงกันครับมีแค่จังหวัดหนองบัวลำพูครับขั้นกลางครับ มาดูว่าแชมป์ จริงต้องบอกว่าเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ครับโยธินนี่แชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับขณะที่ชายล่านี่แชมป์ราชดำเนินครับแหมยึกยึกยักยักกันอยู่ครับกรรมการจ้องรอเตือนแล้วครับถ้ายังไม่ออกอาวุธก็จะต้องเตือนแหละครับ อ่าครับ โยธินเป็น นักชกที่ วงในนี่แข็งแกร่งครับ นี่ฮะ เป็นอาชีพถนัดของเขาเลยครับ แฟนๆดูแล้วก็ให้คะแนนทดในใจไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าคะแนนนี้ออกมาแต่ละยกครับตรงตามที่แฟนๆ ให้คะแนนในใจอยู่หรือเปล่าครับ ก็ถ้าอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปครับ สังคมมวยสังคม เชียร์มวยยุคใหม่ครับ พูดคุยกันภาษาคนคอมวยครับ แหมถ้าต่อยทรงแบบนี้จังหวะแบบนี้ดูว่าเป็นรองชายล่าครับ โยธินต้องต้องเร็วกว่านี้แหละฮะ อ๋อถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นมวยเข่าแล้วมาอยู่วงนอกแบบนี้นี่จังหวะดูน่าจะเป็นรองของชายล่าครับที่พอจะเข้าไปเตะก็โดนเตะ วางแข้งขวายังไม่เข้าครับ อย่าลืมนะครับว่าซูเปอร์ไฟท์นี่ผู้ชนะรับ ห้าแสนไม่รวมค่าตัวครับ แต่ถ้าเกิดว่าชนะน็อกเนี่ยหนึ่งล้านบาทครับอย่างน้อยครับ แต่ถ้าเกิดต่อยกันดุเดือดอีกก็รับอีกคนละสองแสนห้าครับ เรียกว่าต่อยทีเดียวนี่ก็ มีเงินในกระเป๋าแบบอุ่นๆเลยครับเฉียดล้านบาทเลยครับถ้าชนะ โอ้ย ดูว่ามาดูวงในครับ เป็นอาชีพถนัดของโยธินครับขุนเข่าคำชะโนดครับแม่ยังตี ตียังไม่ได้ ถนัดถนีเท่าไหร่ครับกรรมการก็ แกะแยกออกมาตั้งเกมเป็นใหม่ครับ โยธินขยับขยับเข้าไปหาจังหวะจะเข้าไปจับวงในแต่ชายล่ารอดักจังหวะสองอยู่ครับ ก็หรือว่าเกมก็เริ่ม เดือดขึ้นเรื่อยๆครับ แหมผมมองว่าถ้ามาเล่นจังหวะแบบนี้นี่ดูว่าเป็นรองชายล่าครับ โยธินเนี่ยต้องต้องต้องเกมต้องเร็วกว่านี้ครับ ต้องเข้าในให้ติดครับอยู่ห่างแบบนี้มีโอกาสเป็นรองจังหวะสองของชายล่าได้ครับ เอาใจช่วยทั้งสองคนแหละครับหมดยกสองเดี๋ยวรอดูคะแนนครับ คะแนนยกสองครับเป็นโยธินชนะสามเสียงเลยครับสิบต่อเก้าครับเอาละครับเกมแบบนี้เดือดนะครับ นี่ครับทีมงานพี่เลี้ยงครับเสียเรียมครับ แล้วก็พี่เลี้ยงคนนี้ฮะที่มีประเด็นอยู่เมื่อคืนนี้ครับหวังว่าวันนี้จะไม่มีโบ๊ะครับเดี๋ยวรอดูยกสามครับ คะแนนนี่ออกมาว่าอย่างที่เห็นเลยครับว่ายกสองนี่โยธินชนะไปสามเสียงรวดครับเท่ากับว่า ตอนนี้นี่โยธินชนะอยู่หนึ่งเสียงครับเสมอกันสองเสียงครับ อ่ะลุ้นกันต่อยกที่สามครับ ผมว่าเกมยกนี้น่าจะ เดือดขึ้นแหละครับเพราะว่าโยธินก็ ดูว่าตัวเองเดินแล้วทำได้ครับในชายล่าอยู่ห่าง ก็อาจจะดูว่าใจเย็นไปหน่อยครับเดี๋ยวมาดูว่ายกสามครับรูปเกมชายล่าไม่เดินไม่ไม่ได้รอจังหวะสองเหมือนเดิมแล้วครับ เป็นฝ่าย เปิดเกมเดินเข้าหาบ้างครับ อ่ะชิงกันครับ เกมเดือดบีบหัวใจจริงๆครับโดยเฉพาะเสียงเชียร์ในสนามนี่ดังมากๆครับแฟนๆครับ ว่าเป็นนัดซูเปอร์ไฟท์เงินรางวัลมันยั่วใจครับนักมวยก็ ต่อยกัน ใส่กันเต็มเกียร์ครับวางแข้งขวาไป กลายเป็น ยกนี้โยธินมาถอยซะแล้วครับ แหม ชายล่าดูว่าจังหวะเริ่มออกอาวุธได้ต่อเนื่องมากกว่าเลยครับยกสามครับโยธินพยายามที่จะวางแข้งขวาไปยังไม่ถึงครับ เอาครับ กลายเป็นเกมชิงสงครามแข้งกันแล้วโดนมาซ้ายครับ เอาครับวางแข้งซ้ายอีกที โยธินเข้าจับในโอ้จับไม่ได้ชายล่าไม่เล่นด้วยครับ ดันออกมาตั้งเกมใหม่ครับโยธินวางแข้งขวาไปครับ ขยับขยับเข้ามาโดนซ้ายชายล่าครับชายล่าขยับยกทีบขวาโอ้ทีบซ้ายครับแหมจังหวะมันยังขาดขาดเกินเกินทั้งคู่ครับนี่ครับจังหวะหมัดซ้ายทำลายจังหวะของโยธินก็ถือว่าทำได้ดีครับดูมุมในบ้างครับ โยธินจับในดูแข็งแกร่งแข็งแรงชัดเจนครับชายล่าโดนจับอยู่เลยครับโอ้ ทำท่าวงในจะดูดีกว่าแล้วครับทางด้านของโยธินครับ ชายล่าแก้เกมแบบไหนครับนี่ครับแข้งซ้าย ขยับขยับเข้าไป ถีบขวาโอ้ย ตัดล้มเลยครับ กรรมการเตือนมาปัดขาครับ มาครับโยธิน จับในได้จัดขวางขวางกดกดบิดบิดตีชายล่าขวางอีกทีชายล่าแม่แม่จังหวะแบบ วงในนี่เหนียวจริงๆครับ ชายล่าต้องเร็วขึ้นกว่านี้นะครับขยับไปวางแข้งซ้ายซ้ายอีกที โอเคครับนะครับชายล่าแข้งซ้ายซ้ายเมืองเลยทำงานดีหรือไม่ครับแข้งซ้ายโดนขวาโยธินมาครับ วางขวาโดนตัดเอาไม่ลงครับ ดูจังหวะวงในบ้างครับนี่ครับ เสียงเชียร์มาเต็มจริงๆครับทางด้านโยธินชายล่าโอ้มาวงในนี่พยายามที่จะหักล้มลงไปทั้งคู่ครับ หมดยกสามครับรอลุ้นคะแนนครับแฟนๆครับ ยกสามคะแนนพลิกมาเป็นทางด้านของชายล่าชนะบ้างครับสิบต่อเก้า สามเสียงครับ รวมคะแนนสามยกตอนนี้นี่เป็นทางด้านชายล่าครับชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงเลยครับ ยกสี่น่าจะสนุกครับเดี๋ยวรอดูฮะ ครับรอดูยกสี่ครับผมว่าถ้าเกิดว่ายกสี่ใครชนะเนี่ยมีโอกาสสูงมากครับที่จะคว้าชัยไปครับ ว่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือทั้งคู่ครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่ ชายล่าได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับถ้าเกิดว่าใครชนะยกนี้ก็มีโอกาสพลิกกลับมาได้เปรียบครับ คู่นี้นี่ใครเดินคนนั้นได้เปรียบนะครับยกสามยกสองโยธินเดินได้ชนะไปครับยกสามเนี่ยชายล่าเดินกลายเป็นชนะไปสิบเก้า สามเสียงครับ ฉะนั้นเราเห็นแล้วแนวทางการให้คะแนนของกรรมการเนี่ยจะให้มวยเดินครับฉะนั้น จะต้องชิงเดินครับโยธิน หรือชายล่าอยากชนะต้องชิงเดินครับแต่กลายเป็นยกสี่นี้โยธินเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับ ดูว่าเดินแล้วทำได้หรือไม่ครับ ยังหาจังหวะรออยู่ฮะว่าจะแม่จังหวะเตะก็ไม่ถึงครับ ชายล่าวางขวาไปครับ ชายล่าจ้อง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 หาจังหวะจะเตะซ้าย โยธินจะเข้าคลุกวงในครับแต่จังหวะมันยังไม่ให้ครับ วางแข้งซ้ายครับ วางขวาคืน ครับจับในได้แล้วตี โยธินโดนดันออกมาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไอ้ ตีได้สองทีกรรมการแยกครับอ่ะมาตั้งเกมใหม่ครับ ยกสี่นี่โยธินดูว่าช้าๆไปหรือเปล่าครับ มาถึงจุดนี้แล้วครับแฟนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรครับ มองแบบไหนครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยฮะ ผมว่าถ้ารูปเกมแบบนี้นี่ ผมมองว่าชายล่าน่าจะดูดีกว่าครับ นี่ฮะ โยธินคิดช้าทำช้าก็มีโอกาสครับที่จะ คะแนนตกเป็นรองได้ในยกนี้ฮะ ไอ้ครับที่วงในตีได้ทีสองทีกรรมการแยกเลยครับ โอ้ยเอาครับ เริ่ม เริ่มได้เชียร์ขึ้นแล้วครับพอเตะจังหวะที่แบบขาดความต่อเนื่องครับโยธินครับ นี่ฮะต้องเคี่ยวมากกว่านี้ครับ เอาเลยฮะน้องๆทั้งสองคนครับให้มันเดือดหน่อยครับรางวัลยั่วใจขนาดนี้ครับ เดือดก็รับไปครึ่งล้านครับสองคนเอาไปแบ่งกันครับคนละสองแสนห้าครับ เอา โยธินหมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนยกสี่ครับ คะแนนออกมายกสี่ก็ยังคงเป็นชายล่าครับชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับ คะแนนรวมสี่ยกตอนนี้สถานการณ์ชายล่าได้เปรียบอยู่พอสมควรครับสามแปด สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามแปด สามแปดครับ ชนะหนึ่งเสียงครับแล้วก็เสมอสองเสียงครับเดี๋ยวรอดูน่าจะชิงดำยกที่ห้าครับใครชนะยกนี้น่าจะได้แชมป์เลยเดี๋ยวรอลุ้นครับ มาครับยกห้าสวยๆเดินร่อนมาแล้วครับน้องเดียฮะ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ สาวสวยประจำริงเกอร์สาวสวยประจำรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับมาครับ ลุ้นกันต่อยกที่ห้าสุดท้ายครับ แชมป์จะอยู่ที่คนนี้ให้ชายร่าหรือว่าจะเป็นโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปคนนี้ครับจากอุดรธานีครับ ชายล่าพอหลักบุญนี้จากจังหวัดเลยครับ อ่าครับแชมป์เส้นนี้จะอยู่ที่เดิมหรือเปลี่ยนเอวครับอยู่ที่ยกนี้แหละครับชิงดำกันครับ อ่ะยกห้าจับ อด ตี ชายล่าโอ้โดนครับชายล่าตีเข้าขวาโยธินตีเข้าซ้ายครับ วางแข้งซ้าย แหมมายกนี้โยธินเป็นใช้แผนวงในครับ นี่ครับ โอ้โห เนี่ยถ้าเดินติดแบบนี้มีโอกาสครับ ถ้าอยู่วงนอกเนี่ยดูเสียเปรียบครับนี่ครับจับตี โอ้ชายล่าปะวงในดูดูเสียเปรียบชัดเจนครับเพราะโยธินแก เหนียวเหลือเกินครับ ชายล่าโต้ด้วยโอ้ย พยายามแล้วครับ แต่จับดูเสียเปรียบเลยครับทางด้านของชายล่า โอ้ ชายล่าหนีไม่ออกก็ต้องสู้ในนะครับตีเข่าซ้ายโยธินตีเข่าซ้ายชายล่าตีเข่าซ้ายคืนโอ้โยธินดันแทง โอ้โห หนักไม่หนักแรงไม่แรงแต่เสียงเชียร์กระหึ่มครับโยธิน มาลุ้นกันต่อครับกับเวลาที่เหลือเกือบเกือบ ครึ่งยกครับ ไอ้ โยธินตีเข้าขวาตีเข้าซ้ายชายล่าบิดมา จังหวะยังไม่ให้ครับตีขวาไปทีนึงครับชายล่าตีขวาที่ อ่า มายกนี้เนี่ยน่าจะในเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอ้โห ฉายาขุนเข่าคำชะโนดอย่าพึ่งพอครับโยธินเอาอีกหน่อยครับ โอ้โห แบบนี้สองแสนห้าไม่น่าจะได้เลยครับ โอ้ครับแฟนๆในสนามแบบ ร้องโอดครวญมาไม่อยากจะเห็นจังหวะที่มาเต้นกันต้องตีแบบนี้ครับ บิดบิดบิดโอ้ โอ้เสียหายเลยครับจังหวะหันหลังแบบนี้ของชายล่า ผมบอกว่าสถานการณ์มวยตั้มตอนนี้พลิกมาดูว่าโยธิน เสียงเชียร์กระหึ่มกว่าครับแต่ชายล่าก็ไม่เอาครับ โอ้โห เอาครับชายล่านึกได้แล้วว่าตัวเองน่าจะเสียเปรียบช่วงต้นยกครับ กลายมาเป็น เตะสองทีเศร้าเลยครับโอ้ยกรรมการเตือนแล้วเตือนอีกครับนี่ครับ เอาขอเวลานอกครับน่าจะให้ทั้งคู่เนี่ยมาต่อยกันครับ เข้า เตือนครั้งที่หนึ่งครับ น่าตัดคะแนนหรือเปล่าฮะ เอาแจกใบเหลืองครับ โอ้ครับ มาครับ ก็ดูแปลกๆครับใหม่ๆอยู่ฮะ รวมถึงผู้บรรยายเพิ่งจะเคยเห็นครับ มวยไทยมีใบเหลืองแล้วฮะตอนนี้ มาครับ หมดยกสุดท้ายเอามารอดูครับ แชมป์จะอยู่ที่ไหนอย่างไรครับแฟนๆครับถึงตอนนี้คิดว่าอยู่ที่ไหนครับแฟนๆครับเดี๋ยวคอมเมนต์มารอมาคุยกันครับ มาครับช่วงนาทีระทึกใจครับแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์รุ่นเฟเธอร์เวทของ ราชดำเนินครับจะอยู่ที่ชายล่าเจ้าของแชมป์เดิมหรือจะเปลี่ยนมาอยู่ที่โยธินเอฟเอกรุ๊ปครับ ตอนนี้นี่ทุกคนในเวทีครับ ระทึกใจครับรวมถึง ผมเองด้วยฮะลุ้นกันครับว่า แต่ดูตามสายตาเนี่ยยกห้า วงในดูโยธินจะมีภาษีดีกว่านิดๆครับ
Championship
ต้องดูภาพรวมนะครับว่าสุดท้ายแล้วกรรมการจะตัดสินแบบไหนครับ
Officials Development Committee
ลุ้นกันครับ สองต่อหนึ่งเสียงครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับ โยธินเอฟเอกรุ๊ปครับโอ้โห นี่ฮะมาได้ยกห้าครับ เฉียดเอาชนะชายล่าพอหลักบุญไปครับ โอ้โห มาแล้วครับ ลูกพี่วันนี้หวังว่าจะไม่มีบวกครับกาดนี่ครับโยธินเอฟเอกรุ๊ปครับ คว้าแชมป์ไปครับ เดี๋ยวรอหลังเกมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามช่องดูมวยครับแฟนๆครับ แล้วก็รายการอาริเบกันทุกวันเสาร์ครับสามทุ่มสิบห้าทางเวิร์กพอยต์ครับแฟนๆครับเจอกันใหม่ สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ